ยี่หูเอ้ย
ยี่หูคืออะไร
ยี่หว
ใครชื่อยี่หู
แต่แต่แบบต้องบอกเลยนะว่าซีรีส์รอบนี้แบบหลากหลายอารมณ์กว่าเดิมเยอะ
อืม
อุ้ย
มัน
มากเลยนะ
จริง
หลายคนบอกว่ามันจะเศร้าอย่างเดียวเหรอ
พี่หนูบอกกันนะหนูบอกกันนะว่าด้วยความที่ในในนิยายหลายคน
โอ้ย
อืม
อ่านปุ๊บปะบอกว่าไม่ชอบนิยายเรื่องนี้เลยค่ะสนุกนะแต่หน่วง
อืม
อ๋อ
แต่หน่วงมากแต่ทีเนี้ยบอกเลยด้วยความที่ว่าฝั่งนู้นน่ะเขารับเขารับบทคู่แบบ
อืม
เฮ้ย
คู่ดราม่าไปแล้ว
คนคนนี้ห้ามได้
อืม
airtime อะเพราะแบบ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
ค่าค่าตัวแพง
บัง airtime เหรอ
ใช่ใช่คือถ้าออกกล้องทีนี่โดนคิดเงินเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ที่บังอ่ะ
ไลฟ์เนี้ย
บังพี่เล็กใช่ไหม
ประมาณ
ไม่ได้นะคนเนี้ย
เออ
อุ้ยอืม
อุ้ย
ยังไง
ฉันห่วง
เออ
ฉันมาทวงของฉันคืน
เล็กยินเหรอ
ซึ่งเอาจริงๆนะเวลาเวลาเวลาพี่เล็กเล่นแบบนี้กับยินอะ
แต่ถ้าเกิดเป็นหยินเล็กอ่ะมันก็จะความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่เหมือนไม่เหมือนคู่ ยินเล็ก
พอเป็นหยินเล็กอ่ะความหมายมันก็จะมีความแบบ
ความหมายไม่ดีนะ
พี่เลยเปลี่ยนเป็นเล็กยินให้ไง
ไม่แต่ว่าแต่ว่าคู่แบบยินเล็กอะ มันไม่ดูเหมือนคู่จิ้นนะ
อืม
ดูเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรดูเหมือนแบบน้องน้องไม่ได้ไปแบบลืมลาของไหว้
จ้ามึงสวยจ้ามึงสวยมากมึงเลิศ
สวยคน
วันนี้เขามุกใหญ่
สวยที่สุด
สวยคนเดียวเหรอ
เหมือนเหมือนใครนะเหมือนใครนะวันเนี้ย
วันนี้เหมือนค่ะ
โอ้ยอย่าอย่าแกล้งพี่ฟ้า
นี่ อ่ะอ่ะ
เอ้ย
ตัวเองไอไอตัวนี้มันแกล้งเขามันเหมือนมันเหมือนไอคนมันเหมือนไอคนที่อยู่ที่พาต้า
เหมือนมึง ฟาโรบุลี่หนูนะคะทุกคนค่ะฟาโรบุลี่
แหมวันนี้มึงด่ากูทั้งวันเลยพี่เล็ก
ไม่เคยด่าแต่ฟาโร
ทุกครั้งที่หมุนตัวมือหันมาไหว้กู บอกว่าเหมือนดาราผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
หนูไม่พูดนะจ๊ะอย่าเราอย่าเราอยู่ในวงการไม่ได้ให้เราพูดไป
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด ใช่ใช่ใช่นี่อ่ะกลับมาต่อ
ป่ะ
พี่บอกกันนะว่ารอบนี้หลายคนรู้จักแค่คำว่าไบโพล่า
เออ
อืม
แต่ซีรีส์นี้ทำให้คุณอ่ะกลายเป็นเขาเรียกว่าแบบ
กิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่ง
สบายการกิ่งฝนตกลงมาจริงๆไงพี่เข้าใจไหมไอ้บ้าไม่ใช่รอบนี้มันคือแบบเขาเรียกว่าไงนะเบญจโพล่าเลยอ่ะ
เบนจะ
คือจะมีหลายห้า
ฮะใช้คำว่าเบนจัดนะ
เบญจโพล่า
เบนจะ
คือแบบห้าอารมณ์เลยไม่แน่นะคุณดูหนึ่งตอนนะคุณทั้งขำทั้งร้องไห้ทั้งดีใจทุกอย่างในตอนเดียวกัน
อืม
รู้ดีเลยรู้ดี
แบบพี่วอบอกว่ารอบนี้แบบยากกว่าเยอะแบบมีซีนที่แบบเล่นแทบไม่ไหวอะไรเงี้ย
ใช่ งั้นเรามาสัมภาษณ์หยิ่นเบาๆได้ไหม
อืมเอามา
หยิ่นขาฟ้าขอสัมภาษณ์หน่อย
ยังไง
อุปสรรคในการทำงานรอบนี้สำหรับของหยิ่นคืออะไร
ขอพีคพีค
คืออะไรคะ
พูดได้เลยมันพูดได้เหรอ
พูดได้พูดได้
ได้ได้
จากใจเลยนักแสดงเราเป็นแบบผ่านมาหลายเรื่องอุปสรรคในการทำงานครั้งนี้ของเราคือ
จากใจเลย
ชี้เลยชี้เลยขอโทษนะครับ
อืม
พวกมึงไง
<laughs> ทำไมทำไม
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่คือตัวละครนี้มันเป็นตัวละครนี้มันมีเรื่องให้เครียดอยู่แล้วเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวหึงนู่นนี่นั่นแต่ว่าพวกเนี้ย
อืม
ด้วยความที่มันสนิทกันมากขึ้นมันก็จะหามุกมาเล่นโบ๊ะบะตลอดแล้วก็แต่ว่า
เพราะว่าหยินรู้สึกว่าเขาไม่ชอบให้คนแบบ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
อากาศมาค่ะ
อ่านั่นแหละก็คือแบบ
อ่ะ
หนูไม่มี airtime
เออมันต้องเครียดผมเครียดแต่ว่าคนอื่นมันต้องตลกไงแล้วเราอยู่ในดงตลกทำยังไงให้เรากั้นขำเอาไว้แล้วแบบ
หนูไม่มีอาถรรพ์ โบมานี้มานี้เออ
เออ
ไม่แต่จริง
หน้า
พี่เล็กไม่ใช่คนตลกนะอ่ะอ่ะไม่เชื่อลองดูอ่ะเนี่ยตลกเหรอ
แค่ขึม
อ่ะเห็นไหมล่ะ หยิ่นบูลลี่ค่ะ
นี่ก็คือขำแล้วเหรอ
หยิ่นบูลลี่ค่ะได้แค่ได้ขำแล้ว
แล้วมึงก็ส่งมาอย่างกูก็ต้องเล่นแบบ
เออ
<laughs> ก็ต้องเล่นเลยอ่ะ
หยิ่นบูลลี่ค่ะ
เออ
คือแบบเวลาดูหลังกล้องเนี้ยจะเห็นหยินหยินแบบเวลาเครียดอ่ะแต่ปากจะแบบเหมือนกั้นขำสั่นบุ๊บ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 
สั่นสั่น
ให้ลองสังเกตซีนไหนก็ตามที่เห็นแบบถ่ายด้านหลังของยินอะ
อืม
ไหลอย่างนี้นะ
อะไร
ไม่ไม่ใช่สะอื้นนะ
หรอ
เออสะอื้น
ขำ
ใช่
แต่น้องก็เก่งนะสามารถผ่านมาได้ทุกฉากจริง
ใช่ใช่ใช่ บางทีอะเรารู้สึกว่าน้องเขาเรียกว่าไงนะ น้องไม่ทำอย่างคนตลกหรอก น้องทำอย่างคนไม่มีมารยาทอย่างพวกเรามากกว่า
ก็บอกเรื่องไม่ยาก
อุ้ยข้าวมาแล้วแล้วทุกคนไปกินข้าวอ่ะ
ทุกคนในขณะข้าวมาแล้ว
อ่ะ
ไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราเองก็
อ่ะ
ตัดอารมณ์แทบไม่ทัน
อยู่ๆก็ไม่แล้วพี่พี่อ่านอะมันติดนิสัยอย่างหนึ่งเว้ยมันมันชอบมันชอบอย่างเงี้ยมันชอบแบบมันชอบ
ไม่ก็คือเขาข้าวมาแล้วไง
อย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าคืออะไร ทุกคนขาเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยถ่ายกันมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ยังไม่รับประทานอาหารเลยนะคะเพราะเราขอพูดประโยคสั้นๆว่า
เออ
พี่คนสวยคะหนูหิวข้าวหนูขอเงินไปกินข้าวได้ไหมคะพี่คนสวยอย่างเงี้ย
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
บายบายทุกคนบายบายหน่อยค่ะ
ย